ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ลุงพันธุ์นำสิ่งนี้มาให้ลุงช่างแล้วนะคะ
ครับผม
เพราะว่าลุงช่างสั่งอะไรคะ
เพิ่นบอกว่ามาพริกอันแดงๆนะพริกจินดาพริกตำมะฮุ่งนะ
จ้ะ
ก็ดีนะมีพริกตำมะฮุ่งเราจะต้องไม่ได้ต้องตำนะ <laughs> ตำมะฮุ่ง ก็เป็นพริกจินดาครับเพิ่นทางลุงช่างเพิ่นแจ้งมาว่าเอาพริกจินดามาเด้อ
อ่า
นะครับอ่าสิบต้นนะครับพัดเขาคายประคาประคายเป็นถุงเนาะ ก็เลยเอามาเป็นถุงเอามาสิบถุงครับ
เออ
สิบถุงมานี่ก็เลยโอ้เป็นการสงสัยว่าคือเป็นพุ่มเป็นอุ่มเป็นกอเลยเนาะก็เลยมานับบึง ในถุงนึงก็มีห้าหกเจ็ดแปดต้นได้ร้อยหกต้นกับพี่น้อง
โอ้โหอย่างนี้เราขยายได้ใช่ไหมคะ
ก็เอาลงลุมเดียวกันเลยเพราะว่า
เอาเหรอ
ขยายก็ได้อยู่แต่ว่า
เราแยกเป็นสาม
กลัวย่านหากมันขาดนะ
เป็น อ๋อรากมันจะหักเนาะ
ครับก็แยกก็ได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
บ้านเฮากับบงกัน บงกันอยู่แต่ว่า
อืม
อันนี้มันลงไปในหลุมไปเลยกันแล้วแต่มันจะขึ้นมานะ
เออ
ก็ประมาณนั้น
ค่ะนี่ค่ะ
พริกจินดาเป็นพริกตำหุ่งเนาะพริกเปลือกนะเปลือกกัน
จ้ะพริกจินดานะฮะก็ลุง
เปลือกแดงนะ
ช่างสั่งให้ลุงพันธุ์นำมา
ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวรดน้ำซะก่อน
นะ จ้ะ เดี๋ยวเราจะมารดต้นไทรนะคะ
ยาชยามาลิเจนาคลาชมหาลาภังปเตทิเมนามานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุท
จะมารดน้ำต้นไทรต้นไทร ตรงบ้านลุงช่างนะคะเดี๋ยวเราก็ มารดน้ำนะคะ
โอปาริเจต เห็น เพียงพระนาโค เตโชนา ไทย ย่อไว้ วางเทียน เวียนมาลาหอมหอมโคมพวมบาดาล สมสิงสัก การถวยฟ้า ง ย่อยืนยังถลังนครมาดาลย่อยืนยังถลังนครมาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสิร์นขันนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำฟ้าดงพงเสื้อภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมันมิ่งหมายเตือนพระขวัญไทย แพ้หายพุ่มพวง องค์นาคหลวงพวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม้บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอง หอมควรโบ ชา ว่ามา เดอพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขข้ามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าเขื่อนยับเกลา เนา นางพระทงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ขอ องพระโรงหงอาจมีเสนามาตคนเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโสเมืองแก้วโกปากเสไตวามา เดือ หวานเอ้ยโอ นานา โสมสันสวงเพ่งของคืนเท เป่งเสียงพินเทียนไทย ใส โย โห ของตนสาวเสือเกือทนบนดุลนำวอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเรื่อง
บอกว่าอายุถุงกระจัดกระจายมาจากไหน
ปันผุเยอะเลยของเราก็เยอะเหมือนกัน
ใสลำเรื่องเลืองเทิงเท่า คงคา สากการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า
เป็นนึกว่าจะนั่งตรง
สาธุ
ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์จัดการข้างในให้หน่อยดิ ข้างในเนี่ย ดูดิ กระจายเลย เนี่ยตรงเนี้ยนะ
อ้าวหันนี่ โยติกาบันสวรรค์แปลงคนมาบอนพระองค์หน้าตาพญาเมืองละข้องบานโอปาริจินผ่านสรยันยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเก่าเก่ามองมีตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยสวยปัวปัวปัวปานิจิตผู้เรื่องสันสมตองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้สวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมโผงคา โผงคาสิผ้าฟอนลงเซินเอินประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาสวงพลังไพ่ฝ่าฟันอาหาบ แดงสวง บวงสาวเสือ สาวเสือพระสนใสไต่ลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเสียน
แล้วก็จะเป็นต้นโมกนะคะ ต้นโมกที่นำมาปลูกข้างบ้านลุงช่างนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ